การสำรวจเมืองเม็กซิโกไม่ใช่แค่การเดินเที่ยวเฉยๆนะ แต่เป็นการค้นพบความหลากหลายของวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ แถมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้คุณต้องหยุดหายใจ ว่าใครมีเวลาถ่ายรูปบ้าง สนับสนุนช่อง YouTube กันเถอะ เพราะว่าการช่วยให้ผู้สร้างเนื้อหาได้ทำวิดีโอคุณภาพดีๆ นั้น เป็นเหมือนการซื้อกาแฟถ้วยใหญ่ให้เพื่อนในวันที่เขาทำงานหนัก และช่วยให้พวกเขามีแรงทำเนื้อหาน่าสนใจต่อไป การสื่อสารผ่านวิดีโอไม่เพียงแต่สร้างชุมชนออนไลน์ แต่เหมือนเข้าไปสร้างสังคมขนาดเล็กที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างผู้สร้างและผู้ติดตามเหมือนเป็นการร่วมวงขำกันในคาเฟ่รายวัน ไม่มีก็เหมือนโดนลบไอศกรีมออกจากชีวิต การขาดน้ำจืดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง ดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญในการหาน้ำดื่มให้ได้เหมือนการตาหาของรางวัลในกิจกรรมต่างๆ ในทุกสถานการณ์การสื่อสารคือพระเจ้า เราต้องฟังและเข้าใจกันไม่อย่างนั้น อาจจะมีคนพูดอะไรตลกๆแล้ว เราหัวเราะพร้อมกันแบบไม่รู้เรื่อง นั่นแหละจะเกิดความงง ความขอบคุณคือสุดยอดของการสร้างความสัมพันธ์นะ ควรแสดงออกถึงความรู้สึกนี้บ่อยๆ เหมือนอยู่ในเพลงที่ร้องบ่อย จนจำได้แค่ทำนองแต่ว่าเป็นเพลงขอบคุณกันตลอดเวลา การแสดงความรู้สึกด้วยคำขอโทษมันช่วยทำให้บรรยากาศดีขึ้นเหมือนเปิดหน้าต่างให้มีลมเย็นๆพัดเข้ามาในห้อง นี่คือสิ่งที่ตัวละครพยายามจะทำให้เกิดความเข้าใจกันได้ดีขึ้น การบอกลาคือช่วงเวลาที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เหมือนการผจญภัยที่ต้องจบลงด้วยการกลับบ้าน แต่ไม่ต้องห่วงเพราะมันมีการเดินทางใหม่รออยู่ การพูดซ้ำคำว่า I am going to go เหมือนกับการบอกตัวเองว่าโอเค ฉันจะไปนะแม้ว่าจะเศร้ามากแค่ไหนสุดท้าย ก็ต้องไปต่อในชีวิตเหมือนการลุ้นรางวัลใหญ่ การตีความและการสื่อสารเกี่ยวกับสัตว์แต่ละชนิดเหมือนการเปิดหนังสือเวทมนต์ที่ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติ และพฤติกรรมของพวกมันได้ดียิ่งขึ้น มันน่าสนุกมากที่จะรู้ว่าตกลงแล้วใครคือเจ้าในโลกนี้ อย่างไรก็ตามการไม่เข้าใจหรือกำหนดประเภทสัตว์ผิดอาจทำให้เราเข้าใจผิด และตัดสินใจไม่ถูกต้องในการดูแลสัตว์เหมือนการพยายามทำอาหารตามสูตร แต่ลืมใส่เครื่องปรุงหลักไป การศึกษาสัตว์ที่ไม่ใช่แมวยังช่วยให้เราเปิดโลกให้เห็นความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และการอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศ มันเหมือนกับการเดินทางไปยังประเทศใหม่ๆ เพื่อเรียนรู้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน การแสดงออกที่ตลกขบขันช่วยเพิ่มความบันเทิงให้การรับชมทำให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เหมือนการได้ไปดูหนังตลกในช่วงโกลเวลาที่เราเครียด การใช้ภาษาและวัฒนธรรมที่หลากหลาย เป็นการแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง และความสนุกในการสื่อสารมันเหมือนการจัดงานแฟร์วัฒนธรรมที่ทุกคนสามารถนำเสนอสิ่งที่แตกต่างกันได้ เหตุการณ์ในวิดีโอมักสะท้อนถึงความจริงในชีวิตที่เราสามารถเชื่อมโยงได้ เหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนชีวิตจริงของเราที่บางที อาจจะดีกว่าที่เราคิดอยู่